จากยอดเงินตอนนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดในวันที่ 6 นะครับธันวาคมนี้ยอด สวัสดีครับมาพอกับประธานฮ่างอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้มาอัปเดตนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปเนาะ กำแพงโรงเรียนที่มันกำลังผุพังนี่เนาะ ผมลงคลิปไป7 วันนะครับ ยอดบริจาคตอนนี้นะครับผมเชื่อแล้วว่าคนไทยไม่แล้งน้ำใจนะครับผม นี่แหละครับ ต้องขอบพระคุณนะครับ FC ของประธานฮ่างทุกท่านทุกคนนะครับ โดยเฉพาะพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียตีพัทยาพี่เอื้องเนาะ คนกรุงเทพเนาะคุณอ้อไพรัตน์แล้วก็หมูหยองเลสซิ่ง และน้อง มอนแม็กนะครับแล้วก็
พี่เสียงเพลว
พี่เสียงเพียวนะครับผมแล้วก็อีกหลายท่านที่
ได้เอา
บริจาคแล้วก็ส่งสลิปมาให้ผมดูนะครับหลายท่านที่เป็นคนใกล้ชิดรวมทั้ง FC ทุกท่านนะครับที่มา ไม่ว่าจะบริจาคเล็กบริจาคน้อยทุกคนคือกำลังใจคือแรงผลักดันนะครับทำให้น้องๆได้รับกำแพงครับยอดเงินตอนนี้นะครับอัปเดตล่าสุดในวันที่ 6 นะครับธันวาคมนี้ยอด 100,666 บาท 71 สตางค์นะครับ ก็ถือว่าไวมากนะครับนี่แหละครับ พูดมาแล้วขนลุกนะครับคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับผม ทาง คณะครูและก็ประธานฮ่างและกรรมการโรงเรียนกำลังจะปรึกษากันว่าเราจะปิดรับยอดไหมเพราะว่า คือ เขาเรียกอะไรก็ถือว่าสมมาพาควรเนาะหรือว่าต้องปรึกษาช่างอีกเนาะว่าราคาจะประมาณไหนครับถ้าราคาสมมาพาควรแล้วกับเงินที่บริจาคก็ปิดรับไว้ให้ FC ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือโรงเรียนอื่นบ้างนะครับผมคนเราเนี่ยเอาแต่พอได้พอเพียงพอเนาะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ FC อีกครั้งนะครับผมจากใจจริงนะครับน้องๆนักเรียนบ้านโพไซทอง
ขอบคุณครับยกมือขอบคุณครับ
วิทยาคม อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม ก็ขอบคุณอีกครั้งจากใจจริงนะครับผมคนไทยไม่แล้งน้ำใจพูดกี่ครั้งก็ยังซึ้งนะครับก็ยังขนลุกนะครับก็ขอบคุณ ทุกท่านทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านโอนมาเราจะใช้จ่าย อย่างโปร่งใสนะครับเพราะเรามีกรรมการในการเบิกจ่ายเงินนะครับผมมี3ท่านด้วยกันนะครับมีประธานฮ่างมี รักษาการผู้อำนวยการเนาะและก็มีคุณครู บรรจุอีก1ท่านนะครับรวมเป็น3ท่านจะเบิกใครจะเบิกเงินคนหนึ่งคนใดไม่ได้ครับจะต้องมีกรรมการทั้ง3ท่านไปเบิก จ่ายร่วมกันนะครับผมก็ ให้ FC ไว้ใจประธานฮ่างและคณะคุณครูนะครับในการก่อสร้างในครั้งนี้วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะคุณครูเนาะเด็กๆนักเรียนก็รู้สึกว่าดีใจเนาะ <laughs> เรามีครบไงมีอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์การเรียนมีคณะครูที่มีเพิ่งย้ายมาบรรจุใหม่มีศักยภาพในการเรียนการสอนขึ้นเพราะว่าเราเป็นโรงเรียนชายขอบแค่นี้ก็ถือว่าโอเคมากๆก็ไม่มีอะไรมาอัปเดตข่าวสารให้ FC ประธานฮ่าง และทุกท่านทุกคนที่ร่วมบริจาคได้รับทราบถึงว่าข้อมูลการเงินนะครับ ในวันนี้ยอดย้ำอีกครั้งวันที่ 6 ธันวาคมนี้ยอดล่าสุดนะครับ 100,666 บาท 75 71 สตางค์นะครับผมก็ ขอบคุณอีกครั้งครับผมขอบคุณครับผมครับ
ครับขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ